รีวิวหนังรอบสื่อ The First Omen จุดเริ่มต้นของความสยองกับความหลอนระดับคูณสองที่บอกเลยว่าทำโคตรถึง เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของมาร์กาเร็ตไดโนหญิงสาวผู้เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาครับที่เธอนะครับต้องเดินทางจากอเมริกาไปที่กรุงโรมฮะเพื่อหวังที่จะเริ่มต้นใหม่นะครับในฐานะแม่ชีประจำโบสถ์คาทอลิกแต่แล้วนะครับเธอก็ได้รับรู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้ครับกับความลับอันน่ากลัวที่นำไปสู่การกำเนิดของปีศาจซาตานอันชั่วร้ายที่เธอนะครับไม่อาจคาดคิด หลังจากที่ผมนะครับได้ไปดูหนังรอบสื่อเรื่องนี้มาต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าภาคนี้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของโอเมนจะเล่าย้อนกลับไปเหตุการณ์ในหนังเรื่อง The Omen ครับในปี สองพันหก ครับหากใครนะครับไม่ได้ดูภาคก่อนมานะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะงงกับเนื้อเรื่องอยู่บ้างครับแนะนำว่าอาจจะต้องทำการบ้านนิดหน่อยครับเพื่อให้ดูและเข้าใจมากขึ้นครับแต่บอกเลยนะครับว่าแค่เริ่มเรื่องนะครับก็ทำเอาผมเนี่ยขนลุกเลยครับตัวหนังนะครับมีความโหดในบางฉากอยู่พอสมควรครับซึ่งตัวหนังนะครับจะสร้างความระทึกแทบตลอดทั้งเรื่องฮะที่เรานะครับต้องหาคำตอบของความสยองไปพร้อมกับตัวละครครับที่เรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าหักมุมแบบผมนี่ร้องเฮ้ยออกมาเลยฮะกับบรรยากาศในหนังเรื่องนี้นะครับมันทำให้ผมนะครับรู้สึกว่าไม่น่าไว้วางใจใครเลยนะครับในเรื่องนี้โดยหนังนะครับจะค่อยๆบิ้วไต่ระดับความน่ากลัวขึ้นไปเรื่อยๆพร้อมๆที่ค่อยๆเฉลยปริศนาที่ทำออกมาได้แบบดีจริงๆครับแถมนะครับจะมีฉากท้ายเรื่องนะครับทำเอาผมนะครับช็อกไปเลยเรียกได้ว่าพอถึงฉากโหดก็โหดเอาเรื่องเลยครับมาในเรื่องของโทนภาพที่ตัวหนังนะครับจะเล่าย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ถ่ายทำออกมาได้อารมณ์ในช่วงยุค เจ็ดสิบ ซึ่งทำออกมาได้ดีจริงๆทั้งในเรื่องของแสงสีฮะและ sound ประกอบอันนี้นะครับผมขอชื่นชมเลยครับและมาในเรื่องของนักแสดงอย่างเนลไทเกอร์ฟรีครับกับการแสดงที่ผมยกให้เป็น the แบกของเรื่องนี้เลยครับที่ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้แบบไม่มีที่ติเลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เธอเล่นได้แบบทุ่มเททุ่มสุดตัวแบบสุดๆเลยครับสรุปเลยนะครับเรื่องนี้นะครับจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนในเรื่องของความสยองและฉากที่โคตรเซอร์ไพรส์คนดูครับกับ The First Omen ที่เข้าฉายแล้วนะครับวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง